สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้ วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล็อกดาวน์กรุงเทพมหานคร นายกรัฐมนตรีลงนามเรียบร้อยครับ ลักหลับในการปิดกรุงเทพ ไม่บอกกล่าวล่วงหน้าก่อนหน้านั้นบอกว่าอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันจะเปิดประเทศ มันขัดแย้งย้อนแย้งกันอยู่ในตัวครับ การแก้ไขปัญหาโควิด ปิดกรุงเทพผลักคนกลับต่างจังหวัด ผลักคนกลับต่างจังหวัดอย่างใดอย่างนั้นครับ ไอ้ไซต์คนงานหรือกิจกรรมต่างๆถูกปิดถูกรัดตัวหมด ปัญหาอาชญากรรมเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ คนไม่มีจะอยู่จะกินไม่รู้จะทำยังไง ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นครับแต่ปัญหา ของรัฐบาลชุดนี้ที่แก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ไม่เป็นเอกภาพ เตียงไม่พอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับอนุพงษ์เผ่าจินดาบอกว่าทั้งนี้การล็อกดาวน์กรุงเทพมหานครสามารถช่วยลดการแพร่ระบาดโควิดได้แน่นอนรวมทั้งแก้ไขปัญหาเตียงไม่เพียงพอเพราะเมื่อประชาชนเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดและติดโควิดก็จะมีเตียงเพียงพอและการรักษาพยาบาลรองรับเพียงพอในแต่ละพื้นที่ หมายก็ว่าผลักจากกรุงเทพให้ไปอยู่ต่างจังหวัดไปตายดาบหน้าตัวใครตัวมัน นี่แหละครับประสิทธิภาพในการบริหารโควิดล้มเหลว ก็ไม่ทราบผมก็ไม่อยากไปซ้ำเติมครับ คุณประยุทธ์จันทร์โอชาไปไม่ได้จริงๆครับ ไปไม่ได้จริงๆคนจะทำมาหากินคนทั้งจะติดโรคภัยไข้เจ็บเตียงไม่พอวัคซีนไม่มีฉีดกันยังไงป้องกันกันยังไงครับ ถึงวิกฤตของการบริหารประเทศแล้วประยุทธ์ครับขอร้องเถอะครับ มึงคือหน้าด้านแท้ <laughs> หน้าด้านที่สุดเขาไล่สุมือสุเว้น ยังหน้าด้านอยู่เนี่ยมันไม่รู้จะทำยังไงเป็นนักการเมืองยังไงวะ ไม่รู้สึกรู้สาความรู้สึกพี่น้องประชาชน ท่านผู้ชมครับประเด็นอีกประเด็นหนึ่งคือประเด็นการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งรัฐสภาผ่าน หนึ่งญัตติไปแล้วในการแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้มีบัตรเลือกตั้งสองใบเลือกคนที่ท่านรักเลือกพรรคที่ท่านชอบ แต่มีปัญหาว่า ปัญหาของคนคิดจะตีความบอกว่า มาตรเลขมาตราที่จะแก้เนี่ยเกี่ยวกับบัตรสองใบเกี่ยวกับการเลือกตั้ง มันมีหลายมาตรา จะต้องตีความโดยศาลรัฐธรรมนูญอะไรทำนองนั้นครับ คำก็ตีความสองคำก็ตีความกฎหมายขัดกันก็ต่อเมื่อผ่านการพิจารณาวาระหนึ่งวาระสองวาระสามของรัฐสภาไปแล้วถึงจะเป็นกฎหมายถึงจะตีความขัดกันเดี๋ยวนี้อยู่ในขั้นตั้งกรรมาธิการวิสามัญเลือกประธานกันอยู่ คณะกรรมาธิการชุดนี้ก็สามารถที่จะแปรยติได้มีทางออกนะครับ ข้อบังคับรัฐสภาข้อร้อยที่ร้อยยี่สิบสี่ครับ และข้อร้อยยี่สิบสี่ข้อบังคับการประชุมรัฐสภานะครับบอกว่าการแปรยติเพิ่มมาตราขึ้นใหม่ตัดทอนหรือแก้ไขมาตราเดิมต้องไม่ผิดหลักต่อหลักการแต่ที่สำคัญคือมีความต่อไปว่าเว้นแต่การแก้ไขเพิ่มเติมมาตราที่เกี่ยวเนื่องกับหลักการนั้นซึ่งมีความหมายว่าแม้ไม่ได้เขียนไว้ในหลักการแต่หากมันเกี่ยวเนื่องกันกับหลักการก็แปรยติได้ซึ่งระบบเลือกตั้งเขียนไว้ในไว้เกี่ยวเนื่องกันตั้งแต่มาตรา แปดสิบสาม ถึงมาตรา เก้าสิบสี่ จึงเห็นว่าสามารถที่จะแปรยติเพิ่มแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้ ครับรัฐธรรมนูญกว่าจะผ่านสภาวาระหนึ่งนะครับโอ้โหเลือดตาแทบกระเด็นครับจึงคิดว่าสมาชิกรัฐสภาควรจะหาทางออกในการที่จะแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายรัฐธรรมนูญให้เป็นผลงานแก่ประชาชนนะครับข้อบังคับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ สามารถที่จะแปรยติได้เพราะมันเกี่ยวเนื่องกันก็อย่าตีความแบบศรีธนญชัยรีบทำเพื่อให้ประชาชนเขาเชื่อมั่นในระบบรัฐสภานะครับอย่ามาถอยหน้าถอยหลังอย่าตีความจนเคร่งครัดจนลืมข้อบังคับรัฐสภาผมเป็นกรรมาธิการวิสามัญ แก้ไขเพิ่มเติมร่างกฎหมายร่างข้อบังคับรัฐสภาแห่งนี้แหละครับข้อบังคับนี้ข้อหนึ่งร้อยยี่สิบสี่สามารถทำได้นะครับสามารถทำได้ถ้ามันเกี่ยวเนื่องกันในการทำให้บัตรสองใบสี่ร้อยเขตเลือกตั้งและบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยเป็นห้าร้อยคนก็สามารถที่จะแปรยติเพิ่มเติมแก้ไขเพิ่มเติมให้เป็นรัฐธรรมนูญได้ครับผมจึงฝากความเห็นไว้นะครับสวัสดีครับ